บอสชนกันต์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานโรแมนติกสุดบนเรือหรูพร้อมเผยชื่อลูกรอแล้ว อดีตพระเอกหนุ่มบอสชนกันต์ทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการบีแต่งงานบนเรือหรูสุดอลังการท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นเนื่องในวันเกิดของฝ่ายหญิงงานนี้มีเพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดร่วมเป็นสักขีพยานรักรวมถึงจันจิจันจิราเพื่อนสนิทของบีและแฟนสาวของพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเร่อที่มาร่วมให้กำลังใจแบบติดขอบเวที หลังจากโมเมนต์หวานสุดพิเศษบอสได้โพสต์ภาพคู่กับแหวนเพชรเม็ดโตลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสุดหวานว่า She said yes ทำเอาแฟนๆและเพื่อนดาราต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลามบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม นอกจากนี้เจ้าตัวยังเผยโมเมนต์สุดน่ารักใน ไอ จี Story ขอบคุณจันจิที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เขากล้าขอแฟนสาวแต่งงานพร้อมพูดติดตลกว่าถ้ามีลูกอาจจะตั้งชื่อว่าจันจิ ทำเอาแฟนๆอดยิ้มตามไม่ได้ บอสและบีถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีความรักมั่นคงมาโดยตลอดและวันนี้พวกเขากำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตคู่ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวและรอติดตามโมเมนต์พิเศษของทั้งคู่ในอนาคตกันได้เลย